ครับ ข้อเข่าเสื่อมนี่คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยแล้วท่านบอกไหมครับว่ารุนแรงแค่ไหน
รุนแรงเพราะว่าปวดมากปวดบวมค่ะ
ทั้งสองข้าง
สองข้างเลยค่ะเพราะดิฉันนั่งทำงานนะคะจะนั่งตั้งแต่9 โมงเช้าถึง4 โมงครึ่งเพราะดิฉันรับราชการนะคะ
อืม
ก็ค่ะพอเย็นขึ้นมานะคะบวมเดินก็ปวดปวดถึงในกระดูกค่ะนะคะก็ทานยาแก้ปวดเป็นนานมากประมาณ 2-3 ปีจนทนไม่ไหวก็ไปพบแพทย์ก็ให้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบยาทาก็ยาทานะคะพอทาเข้าไปก็ไม่ได้ร้อนเข้าไปถึงในกระดูกเพราะมันจะปวดลึกเข้าไปในกระดูกค่ะ
อืม
จะมีน้ำที่ข้อเข่าแล้วก็ลงมาที่ข้อพับจับได้ประมาณเท่าไข่เป็ดมันจะเป็นเหมือนน้ำถุงน้ำนะคะเคยไปเจาะที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ครั้งละ40 ซีซีค่ะ
คุณหมอสุดท้ายให้คำแนะนำยังไง
ก็คือแนะนำให้กายภาพบำบัดนะคะก็ดีขึ้นบ้างแต่ไม่ได้เจ้าว่าหายเลยนะคะลูกสาวนะก็เจอบิมเข้าครั้งแรกใช้น้ำมังคุดค่ะประมาณ1
อืม อืม
อาทิตย์ดีขึ้นเข่าก็ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งว่ายาของหมอนี่ดิฉันไม่ได้รับประทานนะคะ
อยู่ดีก็มีซิสตามมาอีก
ซีสอาจจะเกิดขึ้นแล้วแต่ดิฉันไม่ทราบเพราะว่าคือไม่เคยสังเกตมันโปนที่ตรงนี้ค่ะเนี่ยนิ้วเนี่ยค่ะหมอโรงพยาบาล พิสูจน์แล้วว่าเป็นซีสแต่ไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะเป็นถุงน้ำธรรมดาแล้วก็นัดผ่าตัดดิฉันไปหาเมื่อเดือนตุลานะคะก็นัดไป3 ธันวาทำการผ่าตัดแล้วก็จะขูดที่เป็นก้อนซีสออกดิฉันก็ทานบีมไปเรื่อยๆอยู่ๆมามันยุบก็มีความสุขเพราะว่าสุขภาพก็ดีป่วยก็ไม่เป็น
ซิสก็ยุบลง
ยุบลงโดยที่ไม่ต้องไปทานยาอย่างอื่นคือบีมอย่างเดียว
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า 2 แคปซูล ก่อนนอน 2 แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร 3 ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช 5 ชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหาย